ArisajungWorld
สวัสดีค่ะน้ำ ArisajungWorld นะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้ำนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ตลาด ซึ่งเป็นตลาดที่ตอนนี้ก็มีคนพูดถึงเยอะก็เลยลองมาเดินดูนะคะ เป็นครั้งแรกที่มาเดินดู ชื่อตลาดปัฐวิกรณ์ค่ะ ซึ่งตลาดตรงนี้นะคะ ก็จะมีทั้งของมือหนึ่งมือสองแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นมือสองล้วนๆเลย แล้วก็ราคาคือไม่แพงมาก ไม่แพงเลยแหละ คือเดี๋ยวจะให้ดูว่าซื้ออะไรกลับไปที่บ้านบ้างนะคะ เดี๋ยวจะมีรีวิวให้ดู แต่ว่าก็ได้เดินไปแล้วนะคะ เลยมีเหงื่อเยอะมาก ซึ่งของก็เยอะ ต้องเป็นคนที่อดทนนิดนึงถึงจะเดินทั่วนะ ก็เมื่อกี้ก็เดินทั่วอยู่ มีของตั้งแต่เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าจิปาถะเยอะแยะไปหมดเลย แต่ว่าที่สำคัญจะเป็นเสื้อผ้าเยอะมาก แล้วก็มีของเก่าพวกเครื่องแก้ว พวกของเครื่องใช้เก่าๆก็มีนะคะ เดี๋ยวจะมีให้ดูบรรยากาศของที่นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปบ้านแล้วก็รีวิวว่ามีของอะไรบ้างที่ซื้อมา แล้วก็จะรวมราคาทั้งหมดที่ซื้อนะคะ ว่าซื้ออะไรไปบ้างราคาเท่าไหร่ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย ค่ะตอนนี้นะคะก็กลับมาที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำการเปิดรถเข็นนะคะ ให้ดูว่าที่ไปได้ของมาเนี่ยได้อะไรมาบ้าง แล้วก็ราคาเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวจะพูดคร่าวๆก่อนว่าตลาดนี้เนี่ยคือมันร้อนมากนะคะ ก็แนะนำว่าอย่าใส่เสื้อผ้าที่มันแบบหนาเกินไป เพราะว่ามันร้อนมาก เวลาเดินนี่แบบเหงื่อคือท่วมมากนะคะ แล้วก็ต้องใช้ความอดทนในการเดินมาก เพราะว่าของเยอะ แล้วก็แดดก็ร้อนมากนะคะ ก็ตอนเดินไปนี่ก็จากที่เดินกันหลายๆคนก็เริ่มแบบล่อยหลอไปทีละคน เพราะว่ามันเหนื่อยแล้วก็ ใครที่มีความทนทานก็จะได้ของมาเยอะมากเพราะตลาดนี้มีของดีมากนะคะโอเคเดี๋ยวจะเริ่มจากของราคาที่น้อยที่สุดก่อนนะคะแล้วก็ไล่ไปที่ราคาเยอะที่สุดนะคะซึ่งราคาเยอะที่สุดก็คือแค่100 บาทเองที่ซื้อมานะแต่ของในตลาดเนี้ยก็คือมีหลายราคาแหละตั้งแต่เสื้อ5 บาทนะคะซึ่งจนไปถึงเสื้อผ้าที่เป็นแบบมือหนึ่งที่ราคาสูงๆมันก็มีนะคะแต่ว่าที่ไปดูมาเนี่ยคือสนใจที่เป็นแบบเสื้อผ้ามือสองที่ราคาไม่แพงนะคะแล้วก็ยังอยู่ในแฟชั่นที่เราชอบนะคะได้มาก็คือเริ่มต้นที่ราคา20 บาทก่อนเลยน้ำก็ซื้อของที่ราคา20 บาทมาคือมันมีเสื้อ5 บาทด้วยแหละแต่ว่าก็แล้วแต่ว่าใครชอบแฟชั่นแบบไหนนะคะซึ่งแฟชั่น5 บาทอาจจะยังไม่โดนใจก็เลยเป็นแฟชั่น20 บาทมาก่อนนะคะเดี๋ยวจะมาให้ดูกันชิ้นแรกนี่ก็คือเป็นกางเกงค่ะซึ่งกางเกงเนี่ยก็แล้วแต่บางร้านนะคะว่ามันมีไซส์อะไรบ้างก็ต้องเลือกดีๆนะว่าใส่ได้ไม่ได้ยังไงนะคะที่จริงก็อยากจะถ่ายตอนที่ซื้อแหละแต่ว่าบางร้านเนี่ยเขาขึ้นว่าห้ามกล้องถ่ายนะคะก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายตอนซื้อนะคะเพราะไม่รู้ว่าร้านไหนถ่ายได้บ้างไม่ได้บ้างก็เลยแบบถ่ายแบบบรรยากาศคร่าวๆนะคะบรรยากาศคร่าวๆของทางตลาดแต่ว่าของเนี่ยก็ตอนซื้อก็ไม่ได้เลือกให้ดูนะว่าร้านไหนอะไรยังไงก็ลองไปเดินดูนะคะนี่เลยกางเกงตัวแรกกางเกงตัวแรกตัวนี้คือราคา20 บาทเท่านั้นคือถูกนะดูสิเป็นกางเกงแบบสีมิ้นมิ้นท์อ่ะ เนี่ยกางเกงเป็นสีมิ้นท์นะคะซึ่งแบบมันเป็นทรงที่สวยแล้วก็สีก็สวยซึ่งในราวตอนนั้นที่ดูนะคะมันก็มีแบบไซส์หลายไซส์เลยอะแล้วมันก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะก็เลยซื้อมาที่ราคา20 บาทก็ไม่แน่ใจว่าเป็นของมือสองหรือเปล่าแต่มันมีหลายไซส์แล้วเป็นสีนี้ทรงนี้เหมือนกันหมดอาจจะเป็นของล้างสต็อกที่ยังแบบขายไม่ออกอะไรเงี้ยค่ะเขาเลยเอามาโละหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะเป็นกางเกงนะคะชิ้นแรก20 บาทโอเคต่อไปนะคะก็เป็นร้านเดียวกันแล้วก็อยู่ในราวเดียวกันนะคะก็เป็นเสื้อซึ่งมัน match กันมากกับกางเกงนะดูสิ สีแบบเป็นสีที่เข้ากันนะคะเหมือนเป็นลายสีจุดเป็น polka dot เป็นเสื้อแขนยาว polka dot นะคะแล้วเป็น dot สีเดียวกับกางเกงเป็นสีมิ้นท์ผ้าดีมากแล้วก็มีหลายตัวอยู่คือโชคดีที่เราซื้อมาได้ในราคา20 บาทเหมือนกันร้านเดียวกันคือน่ารักเป็นเสื้อแขนยาวเป็นเชิ้ตยาวนะคะคอปกเชิ้ตยาวคือใส่ออกมาแล้วเป็นแบบแนวเกาหลีเลยน่ารักมากตัวนี้นะคะแล้วก็ชิ้นต่อไปยังอยู่ในราคา20 บาทเหมือนกันคือได้ของ20 บาทมาเยอะมากเลยเป็นเสื้อนะคะเป็นเสื้อลายน้องแมวคือน่ารักมากดูสิคือใครเป็นทาสแมวนี่คงจะชอบตัวนี้นะคะเนี่ยเป็นกล้ามนะคะแล้วก็มี detail ตรงหน้าอกคือน่ารักมากเป็นลายแมวแบบ ดูสิดูหน้าแมวคือน่ารักมากอันนี้ก็ได้มา20 บาทเหมือนกันนะคะนี่คือเป็นมือสองแหละเพราะมีตัวเดียวนะแล้วก็ชิ้นต่อไปนะคะเป็นกระโปรงซึ่งกระโปรงเนี่ยก็20 บาทเหมือนกันเป็น กระโปรงสีนี้นะคะ คือเป็นสีที่น่ารักมากเลย คือใส่ได้กับเสื้อหลายสีหลายแบบนะคะ ชายมันจะเป็นชายแบบเล่นระดับประมาณนี้นะคะ คืออันนี้ก็ 20 บาท กระโปรงก็คือเยอะ กางเกงก็เยอะ เสื้อก็เยอะ คือที่นี่คือเยอะมาก ของเยอะมาก แล้วก็มีหลากหลายราคา แต่ไปโดนใจของ 20 บาท คือโอเค ส่วนใหญ่จะอยู่ราคาราวๆนี้นะคะ 5 บาทก็เจอบ้าง แต่ 20 นี่คือเยอะ 40 ก็เยอะ 3 ตัว100ก็เยอะลองไปดูนะคะ ตัวต่อไปก็เป็นของ 20 บาทเหมือนกัน เป็นกางเกงค่ะ ดูสิ สีกางเกงอาจจะฉูดฉาดหรือเปล่า เนี่ยเป็นกางเกงอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นกางเกงลายดอกนะคะแต่คือน่ารักนะ เป็นแบบ detail ดีผ้าดี แล้วก็เป็นแบบเอว smock เป็นจ้ำนะคะ คือดีมากเลยดูสิ ทุกอย่างดีไม่มีตำหนิอะไร แต่ว่าเวลาเลือกดูก็ดูตำหนิดีๆนะคะ ว่ามันมีรอยขาดหรือรูอะไรหรือเปล่านะคะคืออันนี้ดีสวยผ้าคือนิ่มลื่นเย็นสบาย คือตัวนี้ 20 บาทฟินมากเหมือนกันตัวเนี้ย แล้วก็ชิ้นสุดท้ายใน 10 บาทนะคะ ก็คือชิ้นนี้เป็นเหมือนเดรสนะคะ เป็นเดรสแบบชีฟอง เป็นเดรสชีฟองแบบลูกไม้แบบใส่ผิวๆเบาๆนะ คือน่ารักมาก 20 บาทเหมือนกัน ประมาณนี้ในกอง 20 บาท ซึ่งมันเหมือนการไลฟ์สดขายเสื้อผ้าหรือเปล่า <laughs> คืออยากให้ดูจริงๆนะคะว่าที่ไปดูเนี่ยเสื้อผ้ามันแบบมีหลากหลาย แล้วก็ในราคาเนี่ยจะได้เสื้อผ้าประมาณไหนยังไงอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยแบบมารีวิวเป็นตัวๆให้ดูเลยว่าเนี่ยราคาเนี้ยได้ของประมาณเนี้ยของที่ตลาดนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะขยับราคามาอีกก็คือ 30 บาทก็ถูกเหมือนกันแหละ ก็ยังแบบอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง ก็ 30 บาทก็จะเป็นตัวแรกเลยนะคะ เป็นเดรสซึ่งเป็นเดรสที่น่ารักเหมือนกันดูสิมันเป็นแบบสตรอเบอรี่นะคะลายสตรอเบอรี่ไม่ยาวมากเป็นแบบเป็น mini dress นะคะไม่ยาวมาก ซึ่ง detail คอก็คือน่ารักแล้วก็เป็นแขนที่เป็นแบบเป็นแขนจ้ำนะคะ คือแขนจ้ำน่ารักมาก คอก็น่ารักใสๆแบ๊วๆน่ารักเลย อันนี้คือ 30 บาท ชิ้นต่อไปนะคะ ก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นเดรสเหมือนกันเป็น mini dress เหมือนจะเป็นเหมือนคล้ายๆไหมพรม แต่ก็ไม่เชิงนะคะ เนี่ยดูสิแบบนี้ 30 บาทแบบนี้ไม่แพงแล้วก็ใส่สบายๆสีแบบเหลืองมัสตาร์ดคือน่ารัก แล้วตัวสุดท้ายของ 30 บาทนะคะ ก็คือเสื้อของ Uniqlo อ่ะได้เสื้อ Uniqlo มาตัวหนึ่งซึ่งนี่เลย เป็นเสื้อ Uniqlo นะคะ ซึ่งแบบผ้านิ่มนุ่มแล้วก็ลายน่ารักมากเป็นลายสก๊อตสีแบบเขียวม่วงนะ น่ารักแล้วก็นิ่มมากผ้าดีก็คือเป็นผ้าของทางแบรนด์นี่แหละ เป็นแบบเป็น Uniqlo ที่ราคา 30 บาท คือโอเคใส่สบาย แล้วก็สีก็น่ารักเป็นสีที่แบบก็ยังดูหวานๆใสๆอยู่นะคะ คือดีเราได้หลายตัวมาก เดี๋ยวเราจะสรุปให้ดูว่าราคามันเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ายังไม่หมดนะ คือยังมีแบบ 30 บาทอีกชิ้นหนึ่งที่เป็นชิ้นที่ต้องไปรื้อคุ้ยในกองที่แบบใหญ่มาก เป็นเต็นท์นะคะ ซึ่งเป็นเต็นท์ที่รวมแบบเสื้อผ้าแบรนด์นับหลายแบรนด์แหละ แต่ว่าต้องไปรื้อค้นดีๆนะ เพราะว่ามันเยอะมาก เป็นกองภูเขาเลยอะก็เป็นตัวหนึ่งที่พอได้ไป search แบรนด์นะคะ คือแบบเป็นแบรนด์ของทางญี่ปุ่นอะเป็นแบบแบรนด์ญี่ปุ่น เป็นชื่อแบรนด์เนี้ย เป็นแบรนด์นี้นะคะ Just Christie อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ เป็นแบรนด์ญี่ปุ่น Just Christie นะคะ ซึ่งเป็นแบบเคาน์เตอร์แบรนด์ของทางญี่ปุ่นเหมือนกันนะ ไป search มาแล้วก็แบบ แต่ไม่รู้ว่ารุ่นนี้เป็นราคาอะไรยังไงนะคะ ก็จะเป็นเสื้อเหมือนคาร์ดิแกน เป็นไหมพรมเสื้อคลุมแบบยาวนะ คือสีมันน่ารักมากอะแล้วแบบมันเป็นเนี่ยยาวมาก คือแบบพอเราแบบใส่คลุมไปอะคือตั้งแต่ยาวไปถึงแบบเข่าเลยอะ คือยาวไปถึงเข่า คือใส่แล้วแบบให้ลุคแบบเกาหลีญี่ปุ่นช่วงแบบ summer ฤดู ใบไม้ผลิอะไรอย่างเงี้ย คือให้อารมณ์นั้นคือน่ารัก ไม่รู้ว่าแพงหรือเปล่า เพราะมันเป็นแบบเป็นแบรนด์ของทางญี่ปุ่นที่คือได้มา 30 บาท อันนี้คือโอเคมาก คือต้องคุยแล้วก็ของมันมีเยอะมากและลานตามาก คือต้องใจเย็นๆ ค่อยๆหาด้วยอากาศที่ร้อนนะคะ เราต้องแบบค่อยๆหาเลยเพราะว่าอากาศร้อนมาก ช่วงที่ไปเนี่ยคือเป็นช่วงจันทร์ถึงศุกร์นะคะ คนก็ยังเยอะอยู่นะ ก็อยากให้พกร่มไปด้วยนะคะ ยังมีของชิ้นละ100อีกนะคะ ก็คือของแพงสุดแล้วในคลิปนี้นะคะ ก็มีร้านหนึ่งคือคุ้มมาก เป็นเหมือนกับเป็นชุดเซตอะเป็นเสื้อกล้ามกับกางเกงนะคะ นี่ดูลายนะ คือมันเป็นเหมือนกับเป็นเหมือนหนังอะเป็นเสื้อหนังอะอย่างเงี้ยเป็นกล้ามหนังอย่างนี้นะคะ คืออาจจะดูแบบหนังเทียมที่ใส่สบายบางเบา แล้วก็มีความเงาอะคือเงามาก แล้วก็กางเกงเนี่ยเป็นกางเกง อันนี้คือไม่ใช่มือสองแน่ๆ เพราะว่ามันมีหลายตัวมากนะคะ เป็นชุดเซ็ตที่มีหลายตัว แล้วก็มีหลายไซส์ น่าจะเป็นของที่แบบเขาเอามาโละล้างสต็อกอะไรประมาณนั้นนะ ก็เป็นกางเกงเนี่ยนี่คือยี่ห้อนะ หนังเหมือนกันเหมือนเมื่อกี้เลย เป็นชุดเซ็ตที่ถือว่าคุ้มมาก100คือได้อย่างเงี้ย เป็นเสื้อกับกางเกงคือคุ้มมาก อันนี้คือดีมาก100ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นของแบบเป็นของคุณแม่นะคะ ซึ่งคุณแม่ชอบ เป็นแนวแบบเวียดนามสาวเวียดนาม เป็นอย่างเงี้ย อันนี้100คือเป็นแบบใส่ไปเที่ยวเวียดนามอะไรนี้ได้นะ เพราะว่ามันเป็นคออย่างเงี้ย แล้วเป็นยาวๆ แล้วก็มี detail แบบงานปักดูเป็นสาวเวียดนาม คือใส่ได้100ก็จากที่ไปเดินตลาดที่นี่นะคะ ก็ทำให้รู้ว่าของถูกและดีมันก็มีถ้าเราหาดีๆนะคะ มันก็จะมีแบรนด์แฝงอยู่ในที่เราหานะ แล้วของบางอย่างคือถูกกว่าข้าว ถูกกว่าขนมอีกอะคือขนมบางทีซื้อมายังแพงกว่านะ คือเสื้อผ้าที่นี่คือเหมาะกับคนงบน้อย แล้วก็รวมๆแล้วนะคะ มันก็นอกจากเสื้อผ้านะ ก็จะพูดถึงมีรองเท้า มีหมวก มีชุดว่ายน้ำ มีชุดเด็กของใช้ถ้วยชาม วิกปลอมก็มีนะคะมีหนังสือสมุดอะไรโอ้เยอะแยะมากมายนะคะ คือให้ไปดูไปเลือกกันได้เยอะมากเลย ก็ถ้าเกิดใครงบน้อยอยากช้อปปิ้งหนักๆหน่วงๆนะคะ ก็ไปที่นี่ได้ก็แนะนำว่าให้ลองไปดูนะคะ ก็ถ้าคลิปหน้าเนี่ยน้ำจะไปที่ไหนมีอะไรฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อให้มันแจ้งเตือนในการลงคลิปของน้ำนะคะ ก็ไปแล้วค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ArisajungWorld